สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งทุ่งเบิ่งท่าเนาะ เบิ่งน้ำแจ่งไหลเข้าบ้านจ้า น้ำซีมันขึ้นเนาะพี่น้อง ไหลเข้าทุ่งพุ้นนะ ท่วมหมดเลย เจ้าก็เบิ่งในทางพี้ อันนี้ทางนาหอมเบิ่งแหน่ น้ำแจ่งไหลเข้าพุ้นนะ ฝนก็ตก ดีคัก โอ้ยตาย ผู้ใดอยู่นาทามนาลุ่มก็คือสิท่วมหมดล่ะค่ะพี่น้อง สะออนซอนคักพุ้นแหน่ เบิ่งมาฝั่งพี้บัดนี้ อันนี้ฝั่งอีกทางหนองหนึ่งเด้อบัดนี้ น้ำกำลังไหลเข้าพุ้นนะ ขาวหมด ทางนี้เนาะ บ่ได้เกี่ยวดอกข้าว ไปหมดแล้วจ้า